สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีเงินใช้เยอะๆ สิ่งที่ไม่ดีขอให้พ้นไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ขอให้มีความสุขตลอดไปค่ะ วันนี้ก็กบน้อยก็ รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยสบาย ก็เลยนอนไม่หลับ เมื่อเพิ่งขึ้นบ้านจ้ะ เพราะว่านอนไม่หลับ ก็เลยลงลงไปเดินเล่นสักพักหนึ่ง ลงไปเดินเล่นสักพักหนึ่งคิดอะไรไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ทีนี้ก็ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วทีนี้ก็มาทำคลิป สวัสดีปีใหม่ให้อ่าอวยพรให้กับทุกทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ก็จะมีเรื่องบ่นนะจ๊ะพี่น้อง ก็จะมีเรื่องที่กลุ้มใจนิดๆหน่อยๆ คือว่า คือว่านะ ตามความคิดของตัวเองแล้วคือแต่งงานมาอยู่ฮ่องกงเนี่ยก็คือว่ามีครอบครัวที่นี่แล้ว คือเราเราเริ่มต้นที่นี่แล้ว ที่สำคัญนะเราแต่งงานเรามีลูก เรามีลูกที่นี่ คือว่าเราอยู่ก็อยู่ที่นี่ คือว่าตายก็ตายที่นี่อะนะ ความคิดของกบน้อยนะก็จะเป็นแบบนี้ทุกอย่างก็จะอยู่ที่ฮ่องกงนี่แหละ ก็คิดว่าจะไม่กลับไปอยู่เมืองไทย เพราะว่าเมืองไทยไม่มีอะไรเลยจ้ะ เมืองที่ที่เมืองไทยไม่มีอะไร เพราะว่าลูก มีลูกสาวคนเดียว ลูกสาวก็เกิดที่นี่จ้ะ เกิดที่ฮ่องกง เขาก็จะเป็นภาษาฮ่องกง ภาษาภาษาจีน และภาษาอังกฤษ เขาก็จะเป็นภาษาที่นี่ และภาษาไทยเขาพูดได้บางคำ แล้วภาษาไทยเขาไม่ได้เรียนภาษาไทยนะ เขาเขาเกิดที่นี่เขาก็จะเรียนภาษาจีนกับภาษาอังกฤษเท่านั้น คือภาษาไทยเขียนเนี่ยเขาจะไม่รู้เรื่อง พูดภาษาไทยได้บางคำเท่านั้นเอง แต่ทีนี้ ปัญหามันเกิดจากสามีอะนะ สามีอายุก็เยอะแล้ว ใกล้จะเกษียณแล้ว เพราะว่าเกษียณนะอายุหกสิบ อายุหกสิบเนี่ยก็จะเกษียณแล้วทีนี้เผอิญว่าสามีมีความคิดว่า อยากจะไปอยู่เมืองไทย อยากจะไปอยู่เมืองไทย ทีนี้เราก็คิดว่าเกษียณแล้วไปอยู่เมืองไทยที่จริงหลายๆคนก็คิดนะนะคิดว่าดีอะนะ ที่จริงแล้วคือเราอายุเยอะแล้วเราไม่อยากไปไปมามาพี่น้องมันลำบาก ที่สำคัญนะนะมันมีมันมีหลายอย่างที่ทำให้คิดแล้วคิดแล้วมันมันมัน คือมันปวดหัวคือบางคนบอกว่าอย่าไปคิดให้ ให้ คิดถึงอนาคตอย่าไปคิดให้มันไกลเกินคิดใกล้ๆตัวอย่างนี้ แต่ถ้าว่าเราก็เผื่อไว้ใช่ไหมล่ะเราก็เผื่อไว้สักวันหนึ่งมันอาจจะเป็นไปได้อย่างนี้ คือว่า อ่าถ้าไปอยู่เมืองไทยเราต้องเริ่มต้นใหม่จากไม่มีอะไรเลยเพราะว่ากบน้อยที่เมืองไทยไม่มีอะไร เราต้องซื้อที่ ถ้าเกิดว่าอยากอยากจะอยู่แบบประหยัดหน่อยนะอยู่ตามชนบทตามบ้านนอกนะอยู่แบบบ้านนอกนะ ก็จะกลับ ก็จะไปอยู่คิดว่าจะไปอยู่บ้านเกิดแล้วก็จะไปซื้อที่แล้วก็จะไปปลูกบ้าน อาจจะต้องซื้อรถเพื่อการเดินทางเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สะดวกสบายเพราะว่า เดี๋ยวนี้สมัยนี้รถประจำทางมันไม่ค่อยมีแล้วจ้ะพี่น้อง เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเราเป็นอะไร หรือว่าเราอยากจะซื้อของอะไรเงี้ยที่จำเป็นอะไรของใช้ของอะไรอันเนี้ย มันจะ มันจะยุ่งยากถ้าเกิดเรามีรถของตัวเองเนี่ยมันก็ดีไปอย่างใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเราไปใช้รถคนอื่นเขาเราก็ต้องเสียค่าน้ำมันค่าจ้างเขาก็เหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้คือว่า ถ้าไปอยู่อย่างนั้นแล้วใช่ไหมล่ะเราก็อายุเยอะแล้วหกสิบแล้วไปอยู่อ่ะ กบน้อยก็จะใกล้ ก็จะเกือบเกือบแล้วห้าสิบกว่าแล้วใช่ไหมล่ะยังไม่ถึงหกสิบสามีนี่อีกไม่กี่ปีก็จะหกสิบจะเกษียณแล้วทีนี้ เผอิญว่าอายุเยอะแล้ว ถ้าเกิดว่า ไปไปมามานะมันก็จะใช้ค่าใช้จ่ายมันก็จะเยอะ และทีนี้ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะไปไปมาๆอยู่สักสองสามเดือนเนี่ยเราก็กลับมาฮ่องกง ทีนี้ค่าตั๋วสองคนก็แพงแล้วค่า ค่าเดินทางค่าอะไรมันก็ยุ่งยากใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะไหนจะมีบ้านแล้วใครจะดูแลแล้วก็จะมีรถมีอะไรแล้วใครจะละจะดูแลอะไรใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องมีอะไรที่รับผิดชอบอีกใช่ไหม และทีนี้ที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่า สามีเนี่ยเราเป็นคนไทยเราไม่เป็นไรนะเราเป็นคนไทยเราอยู่ได้เราเคยอยู่เราอยู่ได้ เราไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าที่สำคัญในปัญหาคือสามีสามีเป็นชาวต่างชาติถ้าไปอยู่ ถ้าไปอยู่ถ้าเกิดว่าเขาไม่สบายขึ้นมาถ้าก็ป่วยนิดๆหน่อยๆก็ไปหาหมอ มันก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดก็ป่วย ป่วยแบบต้องใช้เงินรักษาเยอะๆงี้ มันก็ เขาก็ต้องมารักษาที่ฮ่องกงอยู่ดีใช่ไหมล่ะ เพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นอุบัติมีอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วแต่ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะพูดถึงมันอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรปุ๊บปั๊บขึ้นมาถ้าเกิดว่าเสียชีวิต ล่ะก็ต้องยุ่งยากอีกล่ะพี่น้องถ้าอยู่เมืองไทยอะนะ เราต้องไปมีเราต้องมีใบ ใบแจ้งตายแล้วก็ไปยื่นที่สถานทูต สถานทูตจีน สถานทูตฮ่องกงอะนะ ต้องไปทำเรื่องต้องไปเดินเรื่องถ้าเกิดว่าก็เสียชีวิตที่นู่น แล้วจะเอาแล้วจะทำศพที่เมืองไทยหรือว่าจะทำศพที่ฮ่องกง เราก็ต้องไปถ้าเกิดว่าทำศพที่เมืองไทยญาติแล้วเขาจะพร้อมไหม ญาติพี่น้องเขาจะพร้อมหรือเปล่าเพราะว่าลูกเต้าเราก็อยู่ฮ่องกง ลูกเราไม่อยู่เมืองไทยใช่ไหมเราอยู่กันสองคนอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ แล้วพี่น้องเขาญาติพี่น้องเขาจะพร้อมไหมที่จะทำให้ทำงานจัดงานศพที่นู่นแล้วเขาจะจะไปได้หรือเปล่าเพราะว่ามันก็ปุ๊บปั๊บมันก็มันในการเดินทางมันก็ต้องใช้เวลานะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตขึ้นมา แล้วไปยื่นเรื่องทำเรื่องแล้วจะเอาศพ เอาศพเนี่ย ขึ้นเครื่องบินเนี่ยมาทำที่ฮ่องกง แล้วมันยุ่งยากไหมล่ะเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรต่อดำเนินการ เรื่องอะไรต่างๆแล้วมันยุ่งยากไหมพี่น้องคิดว่ามันยุ่งไหม เพราะว่ามีคนเคยทำแบบนี้ทางเขาอยู่ยุโรปอะนะ คือเขาเสียชีวิตแล้วเขาก็ต้อง เอานำศพเนี่ยขึ้นเครื่องบินแล้วมาเมืองไทยเนี่ยก็ต้องเสียค่าใช้จ่าย ต้องดำเนินเรื่องต้องเสียเวลาแล้ว มันเสียเวลามันมันคิดไปแล้วมัน คือกบน้อยไม่ไม่ ไม่ชอบที่ว่าจะไปอยู่เมืองไทยอะนะเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็อยู่มานานแล้วอยู่เกือบจะสามสิบปีและปีหน้าก็สามสิบปีแล้วจ้ะพี่น้อง คือเราอยู่จนชินแล้วการดำเนินชีวิตนะคือเราชินแล้ว ชินกับชินกับมันแล้วทีเนี้ย คือไปอยู่เมืองไทยเราอยู่ได้อยู่แต่ว่าเราเราตัวของเรานะไม่เป็นไรแต่ว่าสามี แล้วถ้าเกิดว่า เรามีบ้านเรามี ทรัพย์สมบัติที่เมืองไทยแล้วทีนี้ลูกเราอยู่ฮ่องกง แล้วทีนี้ลูกก็คนเดียวลูกก็ไม่เป็นหนังสืออีกแล้วลูกก็จะไปทำยังไงล่ะเพราะว่าอยู่บ้านนอกจากบ้านนอกจาก กรุงเทพกรุงเทพไปสระแก้วมันก็ไกลใช่ไหมล่ะแล้วลูกสาวก็ไม่รู้ทางด้วยไม่รู้ภาษีภาษาอะไรล่ะพี่น้องแล้วใครจะไปช่วยเขาได้ล่ะใช่ไหมล่ะ เราต้องคิดถึงเหตุผลนี้ด้วยใช่ไหมล่ะไม่ใช่ว่าคิดอยากจะไปอยากไปอยู่เราต้องคิดไกลๆก่อน เราต้องคิดเผื่ออนาคตไว้มั่งพี่น้องใช่ไหมล่ะเราหาเงินแล้วหาเงินเพื่ออะไรเราหาเงินเพื่ออนาคตใช่ไหมล่ะเราต้องคิดเผื่ออนาคตไว้มั่งพี่น้อง นะ บางคนผู้หญิงบางคนนะ มีความคิดว่า แล้วแต่บุคคลนะแล้วแต่ คือว่าไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ที่ว่าแต่งงานมาอยู่กับต่างชาติก็จะความคิดไม่เหมือนกัน บางคนแต่งงานมาอยู่กับต่างชาติอ่ะสามีสามีอยากไปอยู่เมืองไทยอ้าวดีใจใช่ไหมล่ะดีใจละ จะได้ซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถซื้อทุกอย่างใช่ไหมล่ะ คนเป็นเมียคนเป็นคนไทยนะคนที่เป็นเมียเนี่ยดีใจนะทุกคนหลายคนหลายคนนี่ดีใจมากเลยอยากได้มากเลยคือบ้านที่รถ ทรัพย์สมบัติที่ว่าผัวอยาก อยากจะซื้อให้ใช่ไหมแต่สำหรับกบน้อยเนี่ยกบน้อยไม่อยากได้จ้ะพูดพูดตามจริงอะนะคือมันยุ่งยากในอนาคตถ้าเกิดว่า เราไม่มีลูก เอาเราเราก็อยากได้ในส่วนนี้ถ้าเกิดเราไม่มีลูกอะนะ เราคือทางฮ่องกงเราไม่มีญาติแล้วเราอาจจะมี มีที่มีบ้านสำหรับอยู่ในถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่ง ถ้าเกิดถ้าเกิดสักวันหนึ่งเนี่ย เราไม่มีลูกใช่ไหมล่ะเรามีแค่สามีสามีเสียชีวิตเราก็กลับไปอยู่เมืองไทยอันนั้นอันนั้นอันนั้นคิดว่าดีอะนะแบบนั้นอะนะเพราะว่ายังไงเรากลับเมืองไทยเรามีญาติพี่น้อง แต่ทีนี้เรามีลูกเรามีลูกลูกโตที่นี่แล้วลูกเกิดที่นี่ใช่ไหมล่ะ เราจะไปอยู่เมืองไทยก็ไม่ได้จะเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันมันมันมีปัญหาตามมาอีกหลายอย่างจ้ะพี่น้อง ผู้หญิงทุกคนนะเชื่อเชื่อได้เลยว่า ถ้าเกิดสามี บอกว่าซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถซื้อทุกอย่างนะ ผู้หญิงหลายคนเนี่ยอยากจะได้ คือว่าชอบถ้าเกิดสามีมีความคิดที่แบบนี้คืออยากจะให้อยากจะไปอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ย คือถ้าเขาถ้าเกิดเขาออกเงินซื้อทุกอย่างก็เป็นของเราอ่ะทุกคนดีใจใช่ไหม แต่สำหรับกบน้อยกบน้อยไม่ดีใจจ้ะกบน้อยคิดคิดยาวคิดไปถึง ถึงอนาคตที่ยาวไกลคือว่ามันจะมีปัญหามันสร้างปัญหาขึ้นมาคือปัญหามันเยอะ ใช่ไหมล่ะ ก็ยังว่าแหละพี่น้องทีนี้มันนอนไม่หลับมันทำให้เราปวดหัว ก็คิดแบบนี้นะ อ่าหลายคนผู้หญิงหลายคนก็มีความคิดที่ต่างกันนะนะ กบน้อยเป็นคนที่ไม่มีอะไรนะไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรแม้แต่ชิ้นเดียวที่เมืองไทยนะ ก็จะมีก็จะมี ที่ฮ่องกงเนี่ยก็จะก็จะอยู่กับสามีสามีเลี้ยงก็มีลูกคนหนึ่ง ทีนี้คืออนาคตเราก็ฝากไว้กับที่นี่แหละเราก็อยากจะอยู่ที่นี่อยากจะตายที่นี่แหละว่างั้นเถอะใช่ไหมล่ะ เพราะว่าอายุหกสิบห้าปีเนี่ยเขารัฐบาลเขาก็เลี้ยง รัฐบาลเลี้ยงหมายถึงว่าเราได้ เราได้เอ่อ เบี้ยเลี้ยงจากคนสูงอายุ คือว่าถ้าอยู่คนเดียวอะนะก็พอ ก็โอเคก็ไม่เป็นไรจ้ะ ก็ได้สามพันนะนะสามพันเหรียญนะ ก็หมื่นกว่าบาทนั่นแหละ แต่ทีนี้เรามีลูกคนหนึ่งลูกก็ให้มั่งอะไรมั่ง สมมติว่าสามีไม่อยู่แล้วเดือนละห้าหกพัน ถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็อยู่ได้เราก็ใช้จ่ายเราก็พอดีเราไม่เดือดร้อนอะไรพี่น้อง คิดแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ ถ้าเกิดเราไปอยู่เมืองไทยลูกอยู่ที่นี่ ถ้าเกิดเราเราป่วยขึ้นมา เราเดินไม่ได้เราอะไรไม่ได้ แล้วลูกเราต้องทำงาน ถ้าเกิดเขาแต่งงานแล้วมีครอบครัวไปนะ แล้วเขาจะไปได้ไหม แล้วก็จะไปดูแลเราได้ไหมใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่นี่ เราป่วยเลยเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเราเราตายเราเป็นอะไรไป ลูกก็ยังสะดวกสบายในการที่ว่าจะมาดูแลหรือว่าจะมาป่วยก็มาเยี่ยมหรือว่าไม่สบายอะไรหรือว่าเราเสียชีวิตอย่างนี้ลูกก็ไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากมายจ้ะพี่น้อง ความคิดกบน้อยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จ้ะพี่น้องถึงว่า ถึงได้ไม่ไม่ถึงถึงจะได้ คัดค้านกับสามีเรื่องสามีอยากจะไปอยู่เมืองไทย เป็นอย่างนี้ วันนี้ก็จะมาพูดมาบ่นฉลองปีใหม่แล้วพี่น้องมันทำให้ ที่จริงวันนี้วันนี้น่าจะดีอะนะแต่ว่าเผอิญว่ามีเรื่องมีราวก็เลยมาปวดหัวปวดอะไรทำให้นอนไม่หลับจ้ะพี่น้อง ก็พูดแล้วก็จะไปแล้วจะไปน้อง พูดแล้วก็จะไปแล้วจ้ะวันนี้ก็ ไม่ได้ไม่ต้องหลับต้องนอนก็คงคิดว่า เช้านั่นแหละ อาจจะไม่ได้นอนพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ได้นอนอีกจ้ะหรืออาจจะนอนสักสองสามชั่วโมงก็พอแหละพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปหรือยังไงก็ไม่รู้นะจ๊ะเพราะว่าไม่ได้พักผ่อนจ้ะไปแล้วจ้ะพี่น้องแค่นี้แล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า